จบแล้วครับท่าน
<laughs> ยัง
จบแล้วครับท่านจบแล้วครับ
ยัง ยังไม่เริ่ม
<laughs> ยังไม่เริ่ม ถ้าใครดูคลิปที่แล้วเราก็บอกไว้ว่าเอ้ยเราไปบินมาแล้วนะ
เออเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะว่าเป็นยังไงบ้าง
ใช่ 1 ปีกว่าๆที่ผ่านมาเนี่ยที่ไม่ได้แบบขึ้นบันไดลิงแล้วก็ไปนั่งอยู่บนเครื่องบินหรือว่าทำปฏิบัติการบินบนเครื่องเนี่ยมันรู้สึกยังไงบ้าง
มันคิดถึง ตื่นเต้นเหมือนกันเนาะ
จริงใช่จริงๆแล้วเนี่ยหลายๆคนก็ทราบมาแล้วว่าช่วงตั้งแต่พฤษภามิถุนาเนี่ยก็จะมี flight บินเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ
อืม
ตามจำนวนผู้โดยสารแต่ประเด็นเนี่ยตอนนี้เนี่ยใครๆก็รู้ว่าผู้โดยสารน่ะจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ด้วยกฎที่เข้าออกยากต้องมีใบรับรองแพทย์ถึงจะสามารถจะเข้าออกได้
ค่ะ
นะแล้วก็ต้องดูด้วยว่าประเทศที่หมายที่จะไปเนี่ยเขา require อะไรบ้าง
อะไรอีกจะเป็นเกี่ยวกับครอบครัวมากกว่าเพราะว่าถ้า business มันก็จะซูมประชุมกันข้ามประเทศได้อยู่แล้วเนาะ
อะไรเงี้ย ประมาณนั้น ใช่เดี๋ยวนี้ก็คงไม่ได้ไปไหนก็
อืม
เราจะมาเล่าถึง staff airline staff เนี่ยจะต้องทำอะไรบ้างเผื่อว่าเพื่อนๆจะไม่รู้กันแล้วก็อันนี้ก็เป็นข้อมูลสำหรับคนที่ ในอนาคตที่แบบกำลังจะเดินทางไปด้วยซึ่งเรามีข้อมูลณวันนี้นะแต่ว่าในอนาคตเนี่ยเราไม่รู้ว่าต้องมีอะไรเพิ่มขึ้นมาบ้าง
มันจะมีอัปเดตเปลี่ยนอีกเปลี่ยนไปเรื่อยๆอยู่แล้ว
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องคือ
1 ปีนะทุกคนไม่ได้บินไปบินก็ตื่นเต้นมาก
ไม่ปีกว่าปีแบบเราบิน last flight เนี่ยเขาเรียกว่าอะไร
flight สุดท้ายของเราคือ
last landing คือประมาณวันที่ 1 เมษา
เมษา
ก็คือ1 ปีกับอีก2 เดือนที่เราไม่ได้
ที่เราไปมิวนิกอะทุกคน
เหตุผลที่เราจะต้องไปบินเนี่ยเพราะว่า ลูกเรือคนหนึ่งเนี่ยเขาจะมี license ว่าแบบเอาภาษาง่ายๆเลยนะจริงๆมันมีข้อกำหนดอะไรแบบยิบย่อยละเอียดยิบย่อยแต่ว่า
อืม แต่เดี๋ยวจะงง
เอาตรงๆตัวเลยคือห้าม away from aircraft เกิน1 ปี ถ้า1 ปีแล้วเนี่ยต้องกลับไปเรียนชุดใหญ่
ห้ามห่างเหิน
อย่างน้อยภายใน1 ปีเนี่ยต้องบินสักครั้งหนึ่งถึงจะสามารถที่จะต่ออายุไปได้อีก1 ปี
ก็เมินกันได้เมินกันได้เมินกันได้ปีหนึ่งถ้าเกินก็ห้ามต้องกลับมา
ก็ไป ถ้าเกินห้ามบิน
<laughs> เป็นเหตุผลที่เราก็เลยต้องกลับมาบินในช่วงนี้เพราะว่าลูกเรือหลายๆคนก็คือจะขาดประมาณ1
ใช่
ปี
ตลอดระยะเวลา1 ปีที่เราไม่ได้บินเนี่ยไม่ใช่ว่าจะไม่มี flight เลยนะ
อืมมี
มันก็จะมี flight แบบว่ารับส่งที่แบบตกค้าง
ค่ะ ใช
แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ทำรายได้ให้กับบริษัทก็คือ
่
cargo ซึ่งเขาก็จะจัดให้ลูกเรือที่กำลังจะขาด away from aircraft เนี่ยไปบินจริงๆ flight cargo เนี่ยก็ใช้ลูกเรือแค่คนเดียวก็พอก็จะมีสินค้าที่โหลดอยู่ใต้เครื่องเท่านั้นไม่มีผู้โดยสาร
ก็ไม่ต้องไปดูแล <laughs> ก็ไม่ต้องไปดูแลสินค้า
ใช่แต่ว่าก็ต้องมีลูกเรือ1คนที่ไปประจำบนนั้นอย่างน้อย1คนเป็นที่สนุกสนานคือตื่นเต้น
ค่ะ ตื่นเต้น
ไม่ได้แบบว่าขึ้นเครื่องมานานมาก
แม้ว่าจะไม่มีผู้โดยสารก็ตื่นเต้นอยากไปดมกลิ่นน่ะกลิ่นเครื่องบินโอ้กลิ่นจริงๆนะเธอฉันคิดถึง
ใช่แล้วก็ <laughs> ใช่ดมกลิ่นเครื่องบิน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือไปเจอเพื่อนด้วยก่อนที่จะขึ้นเครื่องเนี่ยลูกเรือทุกคนถึงแม้ว่าจะเป็น flight cargo ก็ตาม
อืม
จะต้องไปทำการแยงจมูกก่อนก็คือทำ PCR test ก่อนล่วงหน้า 72 ชั่วโมง แล้วก็พอเช็คแล้วเนี่ยก็จะมีใบมาให้เลยว่าโอเค คนนี้ตรวจ PCR แล้ว แล้วก็สามารถที่จะยื่นไปทำการบินได้
คนนี้ชอบคนนี้ชอบ
แยงไปถึงครึ่งกะโหลก
เขาไม่ยอมบอกพิมพ์นะว่ามันเป็นยังไงเขาบอกว่าประมาณครึ่งกะโหลกได้อะพิมพ์
แต่ว่าเอ้ยชอบอ่ะ
แล้วแบบ
ชอบเป็นอะไรที่
<laughs> แล้วก็ยื่นหน้าใช่ป่ะแล้วคุณหมอก็แยงเข้าไปแบบอย่างเร็วเลยนะบรูดเข้าไป
แม่งฟิน เรื่องบนเครื่องคงไม่มีอะไรมาก เพราะว่า 1 ไม่มีผู้โดยสาร
ค่ะ
2 ก็เราก็ปฏิบัติหน้าที่ปกติจำนวนลูกเรือที่เป็นการ requirement ของแต่ละเครื่องจะไม่เหมือนกัน
ก็คือทำทุกอย่างเหมือนมีผู้โดยสารแต่ว่าไม่แค่ไม่ได้ service ผู้โดยสารแค่นั้นเอง
ใช่ อย่างเช่นเครื่องหนึ่งมี 10 ประตู ก็จะต้องมีลูกเรืออย่างน้อย 10 คนเพื่อที่จะไปนั่งตามประตู แล้วก็ปฏิบัติหน้าที่ตามปกติ
อืม
ว่าอาจเช็คของว่า
อะค่ะ
มี emergency equipment ตรงไหนบ้าง valid หรือเปล่านู่นนี่นั่น
ใช
อะไรเงี้ยประตูเป็นยังไงบ้าง
่
แน่นอนว่าเครื่องบินเนี่ยมันไม่ได้ทำการบินตลอดเวลา เราก็ต้องไปเช็คให้มันแน่นอนอีกครั้งว่า
คือมันไม่ได้ถี่เท่าสมัยก่อนที่แบบว่าบินตลอดแบบลูกเรือแตะมือกันแล้วก็เช็คเช็คเช็คมีความเช็คส่งมือส่งไม้กันตลอดใช่ป่ะแต่นี่มันบางทีมันก็พักบ้างอะไรบ้าง
ใช่ ใช่ ใช่
cargo ก็อาจจะแบบไม่ได้ถี่
ใช่
ปรากฏว่าเราก็เลยต้องเหมือนแบบ
ซีเรียสกว่าปกติ
ซีเรียส
แต่เราก็มีช่างที่
คอยดูอยู่แล้วอืม
มีการ recheck เครื่องตลอดอยู่แล้วคือ
อืมใช่ใช่
เหมือนการเข้าศูนย์ของรถยนต์เนี่ย ไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนู่นนี่นั่นก็ตามระยะไป
กำลังจะบอกว่ามันซีเรียสเหมือนกันมีผู้โดยสารแล้วก็การเป็นบินเป็นการบินปกติของเรานั่นแหละ
ใช่เหมือนไปบินจริงเลยนั่นแหละ
ก็คือ acting เหมือนกันแบบก่อนบินระหว่างอยู่บน flight แล้วก็หลังจากบินเปิดประตูปิดประตูอะไรยังไงก็คือแบบเป๊ะ
ใช่ ใช่อยู่บนเครื่องเนี่ย
มาก
ถึงแม้ว่าจะเป็น flight cargo ก็ตาม เราก็ต้องใส่ชุด PPE ชุด PPE เนี่ยเหมือนชุดบุคลากรทางการแพทย์ที่ใส่อะคือคลุมหมดทั้งตัวเลยนะ แล้วก็มีหน้ากากกับ goggle นี่เอามาให้ดู บนเครื่องเราจะใส่ N95 แบบนี้ ก็มี goggle อันหนึ่งที่เขาให้มานะฮะ goggle เราแกะได้เปล่าวะ
แกะเลยก็ได้
แกะเลยมันก็จะไม่ซีลอะดิ เอางี้ขออนุญาตไม่แกะ
เอาให้ภาพให้ดูแล้วกัน
ยังไม่ได้ใช้ไม่อยากแกะ เดี๋ยวเชื้อโรคเข้า
<laughs> ตุ้ยตุ้ย
อ้าวคือเราก็ต้องใส่เต็มยศไง ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีผู้โดยสาร แต่เราต้องกลัวลูกเรือกันเอง <laughs>
แม้ว่าจะไม่มีผู้โดยสารแต่ว่าพอไปถึง station อย่างพิมพ์ไปเกาหลีอย่างเงี้ยก็จะมีเจ้าหน้าที่ ground staff ขึ้นมาแต่งชุด protect ไว้ค่ะ
ใช่มีการพูดคุย มีการ contact กับ ground staff ที่นั่นแล้วก็ต้องใส่
ค่ะ
PPE ไปเต็มยศเหมือนกัน PPE เนี่ย ไอตัวชุดคลุมเนี่ย ใช้เสร็จก็ทิ้ง เขาก็จะแบบพอจบ flight ปุ๊บทิ้งเลย
อืม ของพิมพ์เนี่ยได้สเก็ตเป็นไปเกาหลีนะคะแล้วก็เดินทางออกจากสนามบินสุวรรณภูมิก็ไปถึงตอนกลางคืนก็คือบรรยากาศก็เงียบอยู่แล้วอะทุกคนก็คืออย่างที่รู้ก็คือ duty free ไม่ได้เปิดก็คือเขาก็ปิดไฟ
ใช่
dim ไฟเงียบเลยนะเดินกันแบบว่าลูกเรือทีมเดียวเดินกัน
พูดถึง duty free ถ้าใครจะสั่ง duty free คือแบบ
ค่ะอันนี้เสริมเสริม
อันนี้เสริม อันนี้เสริม คือเราเห็นเราไม่ได้สั่งแต่เราเห็น <laughs> ถ้าใครจะไปเนี่ยร้านมันจะปิดหมดบอกคนที่จะไป
ไปใช่ป่ะ อ๋ออ๋อ
ว่าแบบ เอ้ย ฉันอยากจะ ซื้อ Duty Free แบบซื้อเครื่องสำอางอะไรเงี้ยมันหมดอะไรเงี้ย
ทำยังไง อืมเออเออค่ะค่ะ
ก็พอดีมี flight บินก็สามารถที่จะ add ไลน์ของตัว King Power
อืม
แล้วก็
ง่ายเลยทุกคน
สั่งเลยแล้วก็ไปถึงปุ๊บเขาก็เหมือนกับมีพนักงานมารอแบบว่าเราสั่งอะไรบ้างเขาก็จะมีถุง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 เรียงแล้วก็มีที่รูดบัตรเสียบปุ๊บเสร็จง่ายดาย
แลกของจ่ายบัตรไปบ๊ายบาย
ใช่ใครมี point ของ King Power ก็สามารถที่จะแลกได้
อืมสะดวกมาก
พูดเหมือนซื้อเองเนอะ
มาก <laughs> แต่พิมพ์เข้าไปพิมพ์ก็รู้สึกแบบเอ้ยคิดถึงอะบรรยากาศเวลาเราไปเที่ยวเนอะเวลาเข้าสนามบินมันเป็น moment ที่แบบบางทีเราอยากเผื่อเวลาเพื่อที่จะไป enjoy ที่สนามบินนึกออกมามันก็จะโอ้ยนี่คือสนามบินแล้ววันนั้นที่ไปคืนนั้นที่ไปมันก็จะโอ้ยนี่คือบรรยากาศแต่ว่ามันก็เงียบเหงาแต่เออเราไม่ได้เจอปีนึงแล้วมันก็คิดถึงไปถึงเกาหลีปุ๊บก็มีเจ้าหน้าที่ขึ้นมามาเช็คอะไรเงี้ยแต่ว่า
ใช่ไปเลาส์นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเออ
flight พิมพ์เป็น flight cargo ก็คือไม่ได้ มีผู้โดยสารนะคะ ก็จะจอดรอแบบโหลดของออกมาโหลดของเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณชั่วโมงกว่าๆพิมพ์ก็รออยู่บนเครื่อง แล้วพิมพ์ระหว่างรอพิมพ์ก็มองออกไปโอ้นี่อินชอน airport ของเรา
เมื่อก่อนมาบ่อยนะ
<laughs> นึกถึงเมื่อก่อนมาบ่อยใช
อาทิตย์ละครั้งได้เดือนละครั้งไม่เป็นอาทิตย์ละครั้งอาทิตย์ละครั้งก็บ่อยไปเดือนละครั้ง
่ ไม่เกาหลี <laughs> ไม่เกาหลีก็ญี่ปุ่น
เดือนละครั้งสองครั้งอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็บอกอ๋อนั่นสายการบินเอเชียนาหูจอดกันเรียงเลยทุกคนสีฟ้า พนักงานก็ยังทำงานกันปกติก็เหมือนโหลด cargo ขึ้นเอเชียนาแอร์ไลน์เหมือนกันอะไรเงี้ย
อืมอืม
ก็นั่งมองแล้วก็เพลิน
เราก็คิดถึงท้องฟ้านะเนื่องจากบินช่วงกลางวันก็จะแบบฟ้าใสสวยอะไรเงี้ยแล้วก็แต่ลูกเรือแต่ละคนนะก็มันว่างไงอยู่ข้างบนมันก็ไม่
อืม มีความคิดถึงก้อนเมฆ
มีผู้โดยสารให้ service ใช่ป่ะถ่ายรูปท้องฟ้าเครื่องยนต์โอ้ยคือมันคิดถึงมันภาพนี้มันไม่ค่อยได้เห็นน่ะ
<laughs> มันก็เหมือนออฟฟิศที่ทำงานของเราที่เราเจอทุกวัน
ใช่แล้วลูกเรือจะไม่ค่อยได้ถ่ายรูปเท่าไหร่
ชีวิตจริงไม่ได้ถ่าย
เพราะชีวิตจริงจะไม่ค่อยได้ถ่ายไงพอมีโอกาสปุ๊บก็อยากจะถ่ายเป็นแบบภาพความทรงจำเก็บไว้ตอนบินเนี่ยไม่เท่าไหร่หรอกแต่พอตอนลงมาเนี่ยก็มาเรื่องใหญ่อีกแล้ว
เออ โอ้โหนี่เรื่องยาว
เรื่องหนึ่งคือของเราเนี่ยโอเคสองคนที่ไปบิน Quick Turn คือ Quick Turn เนี่ยก็คือการที่ออกจากกรุงเทพไปถึงที่หมายแล้วก็ทำ flight กลับเลยโดยที่ไม่ค้างที่ประเทศนั้นๆก็คืออยู่บนเครื่องนั่นแหละ
ไม่เหยียบเข้าไปที่ terminal เลยทุกคนคือห้ามออกเลยเด็ดขาด
พอกลับมาบ้านเนี่ยก็ต้องมี home quarantine 14 วันคือของเรายังโอเคนะว่ามันอยู่ที่บ้านไง
เพราะว่าเรา quick turn ไม่ได้ออกไปไหน
ใช่แล้วโชคดีที่
ความซีเรียสมันก็เลยไม่เยอะมาก
ด้วยความโชคดีที่ยังเจอหน้ากันได้บ้างเพราะว่าบินแบบ
ผัดกันวันเดียว
แลบกัน วันเดียวแต่ก็อยู่บ้านก็แบบไม่ได้นอนด้วยกันนะคือ
ค่ะ แยกกันสุดฤทธิ์
say hi <laughs> แต่ก็ยังได้เห็นหน้ากันบ้างแต่ประเด็นมันจะอยู่ที่คนที่ไปบิน flight ค้างอย่างเช่นพวกไปลอนดอนไปซิดนีย์ไปมิวนิกหรือไปแฟรงก์เฟิร์ตนะครับที่
อืม เขาก็จะค้างอย่างต่ำประมาณ18ชั่วโมง
ใช่ คือเมื่อเราเหยียบไปประเทศนั้นแล้วเนี่ย ก็คือจะเป็น ASQ ก็คือ Alternate State Quarantine ซึ่งจะเป็นโรงแรมที่
Alternate State Quarantine
บริษัทจัดให้ว่าเราจะต้องไปนอนโรงแรมไหนบ้าง
อันเนี้ยเขาจะซีเรียสไปกว่าเราอีกทุกคน
ใช่ เขาจะต้อง อยู่ 14 วันและตรวจอุณหภูมิเช้าเย็น
อยู่ในห้องเดิมเนี้ยห้องเดิมเนี่ยในโรงแรมเนี้ย
เออ
14 วันอะลองนึกภาพ
ใช่เราจินตนาการไม่ได้เลยว่า โหมันจะน่าเบื่อขนาดไหน คือก็จะมีหลายๆคนเล่านะว่ามีออกกำลังกายบ้าง ดู YouTube หาเขาบอกเลยว่าต้องหาอะไรไปทำ
กิจกรรมที่เลิฟ
นอกจากจะตรวจอุณหภูมิเช้าเย็นแล้วเนี่ย ก็ต้องมี PCR อีก 3 รอบภายใน 14 วัน
แยงจมูกอีก3 รอบ
ส่วนเรื่องอาหารก็ไม่ต้องห่วง เขาก็มีอาหารให้เช้ากลางวันเย็น 3 คือก่อนไปเนี่ย
อาหารการกินได้ข่าวว่าดีมาก
ลูกเรือจะมีกระเป๋า2ใบ
ค่ะ
ก็แบบอีกใบหนึ่งอ่ะไปบิน อีกใบหนึ่งเป็นกระเป๋าใบใหญ่ กระเป๋าใบนี้จะอุดมไปด้วยของกินและของใช้ที่จำเป็นใน 14 วัน
อุ้ยเรื่องกินเรื่องใหญ่นะเธอ
ที่จะต้องใช้ คือใบหนึ่งไปบินใช่ป่ะ อีกใบหนึ่งเราจะฝากเอาไว้ เพื่อที่เอาใบนี้เนี่ยไปโรงแรมใช่
ไป survival ที่โรงแรมต่อ
ใช่ จะเอาเครื่อง PlayStation ไปเล่น เอาอะไร เอาเสื่อโยคะไปใช้อะไรเงี้ย
เอาให้อยู่ได้คนเดียวคนเดียวอย่างมีความสุขอ่ะ
ตามสบาย เราก็สามารถที่จะสั่งอาหารจากข้างนอกได้ ไรเดอร์ต่างๆ เขาก็เอามาส่งได้ แต่ว่าเขาจะมีกำหนดเวลาที่แน่นอน
ญาติพี่น้องก็เอามาให้ได้
ใช่ใช่แต่เขาก็จะมีกำหนดเวลาที่แน่นอนว่าเราจะต้องมาเวลาไหนเวลาไหน
อ๋อ
พนักงานก็จะต้องตรวจว่าไอ้ของชิ้นเนี้ยคืออะไร
อาหารการกินก็คือเพื่อนถ่ายรูปมาให้นะอุดมสมบูรณ์กันมากบางทีล้นเหลือเพราะว่าญาติพี่น้องเพื่อนเพื่อนสั่งกงสั่งแก๊ปมาอีกแฟนเอามาให้อีกแล้วก็ของโรงแรมอีกเขาก็ให้แน่นๆละ3 มื้อจนบางคนบอกว่าไม่ไหวแล้วก็ต้องขอแบบวันละ2 มื้อพอฉันนี่สายหนังฉันฟินมากฉันอยู่ในห้องได้ไม่
โอ้โห 14 วันนี่โหดร้ายมากเลยนะแล้วก็เอาประสบการณ์ที่มาเจอที่มันอัปเดตในตอนนี้เอามาเล่าให้ฟัง
มีปัญหา อันนี้เพิ่งไปบินได้เดือนหนึ่ง
ประมาณเดือนหนึ่งขอโทษที่ทำคลิปช้าไปหน่อย
ค่ะพิมพ์บิน ต้นเดือนมิถุนาเหมือนกันมาเล่าแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆฟังว่าตอนนี้แบบเพราะว่าบางทีบางคนก็ถามว่า
ใช่
พี่ๆไปบินหรือยังซึ่งจริงๆแล้วเราจะมีรายละเอียดยิบๆไปอีกหรือว่าเวลามาพูดบางทีมันอาจจะเข้าใจยากนิดนึงก็เลยเอาเป็นว่าเรามาเล่าประสบการณ์ว่าพี่พิมพ์ไปเกาหลีมาแล้วนะพี่ไปฮ่องกงมาแล้วบรรยากาศ airport เป็นยังไงเราก็คิดถึง
ได้ไปกินหมี่เกาหลู
บรรยากาศเดิมๆไม่ได้ฉันก็แบบนั่งมองที่
<laughs>
terminal พี่พิมพ์ก็มอง
แล้วก็เอาเตาไปด้วยเหรอ
อ๋อฉันก็นึกถึงภาพแบบ
<laughs> อังโล เปิดประเทศแล้วมีโอกาสได้ไปเที่ยวอะไรเงี้ย ขั้นตอนการไปสนามบินกว่าจะขึ้นเครื่องเนี่ย
ค่ะ
หรือการลงจากเครื่องแล้วก็กำลังจะกลับบ้านไปเนี่ย มันมีขั้นตอนเยอะมากๆ
ค่ะ เยอะมาก
แล้วก็อยากจะให้เผื่อเวลาไปด้วย คือเมื่อก่อนเนี่ยก็เรียกว่าเผื่อไปแล้วระดับหนึ่ง
ค่ะ
คราวนี้ก็ต้องแบบโอ้โหเผื่อเข้าไปอีกกว่าเราจะออกจาก
เผื่อไปอีก
airport ได้นี่ขนาดเป็นลูกเรือนะ หลายๆคนอาจจะเคยเห็นว่ามันจะมีแบบเป็น
ค่ะ
crew lane อะไรอย่างเงี้ย
Crew only อะไรอย่างงี้ค่ะ
ก็จะได้เร็วกว่าชาวบ้าน ขอโทษ ก็จะได้เร็วกว่าผู้โดยสารทั่วไป
<laughs> อย่าว่า
<laughs> ขนาดเป็นลูกเรือแล้วก็ยังมีเอกสารให้กรอก 3-4 ขั้นตอนกว่าจะออกจากสนามบิน้ได้
โอ ใช่ตอนเสร็จตอนบินลงมากลับจากบ้านให้ความร่วมมือเจ้าหน้าที่กันด้วยนะคะเพราะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยก็คือทำงานกันแบบทั้งคืนทั้งวันแล้วก็เหนื่อยเช่นกันเราก็เหนื่อยเช่นกันถ้าเจ้าหน้าที่
มันก็มีความยุ่งยากเหมือนกัน ใช่ ใช่
request ให้ทำอะไรก็ทำไปเถอะเซ็นเซินตรวจอุณหภูมิหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยของที่ไม่ค่อยเหนื่อยคือน้อง King Power ไม่ค่อยเหนื่อยถามน้องขายได้ไหมบอกขายไม่ได้เลยค่ะโอเค
อ๋อเออ
งั้น พี่สั่งเหล้าขวดหนึ่ง
<chuckles> ประมาณนี้สำหรับการไปบิน flight แรกของเราในรอบปีหนึ่ง
แล้วก็ไปฉีดวัคซีนกันเร็วๆนะทุกคนเพื่อเพิ่มภูมิให้ประเทศ
ใครที่ได้ไปต่างประเทศมาแล้ว สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ด้านล่าง
หรือใครที่อยู่ต่างประเทศแล้วกลับเข้ามาประเทศไทย ก็สามารถ
อาจจะเป็นข้อมูลอัปเดตให้เพื่อนๆว่าแบบเอ้ยเราไปประเทศนี้มาแล้วเอ้ยความยุ่งยากมันคืออะไรกว่าจะเข้าประเทศได้จะต้องไป quarantine กี่วัน จะ
ค่ะ
ได้ไปฉีดยาตัวไหนมาหรือว่าเกิดปัญหาอะไรบ้างก็มาคอมเมนต์ไว้ได้ด้านล่างได้
แล้วก็ถ้าใครเผื่อว่ามีข้อมูลอะไรสงสัยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่รู้จะติดต่อเดี๋ยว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 บอกว่าติดต่อเจ้าหน้าที่ยากหรือว่าอะไรก็คือคอมเมนต์แล้วก็เมนต์มาหาพี่ๆได้หรือว่า inbox มาหาได้แต่ว่าถ้า
อย่ามาถามพี่พี่ไม่รู้ แต่พี่ไม่รู้นะ พี่จะพยายามหาคำตอบให้
พี่จะพยายามหาข้อมูลให้เผื่อว่าเจ้าหน้าที่คนนี้รู้จักหรือว่าเราสามารถคุยกับน้องที่อยู่ในหน่วยงานนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็ช่วยๆกันเนาะมีอะไรก็ช่วยกัน
หาคำตอบให้ได้แล้วก็จะหาให้ ประมาณนั้นดีกว่าโอเค อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทั้งสองคนด้วยนะครับ
ด้วยนะคะ
แล้วเราเจอกันใหม่ในครั้งหน้าจ้า
รักจริงกระดิ่งรอค่ะ
หลังจากนี้เนี่ย
แล้วฉันก็ยังแซวกัปตันนะกัปตันจะไปอีมาดจะไปอีมาดอะ
<laughs>
I'm just having a good day, having a good day, having a real good morning. A real good morning. A real good morning.